สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แก้วก็อยู่ที่วัดแขกสีลมนะคะ วันนี้มีอย่างหนึ่งที่แก้วอ่ะโคตรดีใจเลย ดีใจที่ น้ำหอมกลิ่นเทพอ่ะ พอแก้วเข้าไปในวัดแขกใช่ไหมในตัววัดแขกเลย ไปถวายบูชาให้กับองค์พระพิฆเนศนั่นก็คือเป็นกลิ่นจันหอม เดี๋ยวแก้วจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ นี่คือกลิ่นจันหอม กลิ่นที่แก้วมาบูชาถวายองค์พิฆเนศที่วัดแขกสีลม ซึ่งเป็นกลิ่นที่หอมมาก แล้วก็ขายดีมากของทางร้าน ปกตินี่เอาอะไรมาถวายนี่คือ พอเราถวายเสร็จใช่ไหม คือท่านน่ะจะเหมือนว่าพราหมณ์จะให้เราเอากลับไปเอากลับไปใช้เอากลับไปทาน แต่น้ำหอมน่ะ เอาไปถวายข้างในก็คืออยู่ข้างในไปเลย คือเขาเอาไปฉีดด้วยนะ เอาไปฉีดแบบหน้านี่เลยอ่ะ หน้าพระแม่หน้าพระพิฆเนศเลย คือเราดีใจมากคือแบบ ตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้นี้แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้แค่นั้นเองก็เลยได้แต่มาแชร์ความรู้สึกกับความ รู้สึกประสบการณ์ แล้วนี่ก็ขนมนะคะ ที่แก้วไปบูชาแล้วเขาให้ออกมารับประทาน โอเคสำหรับวันนี้ก็ช่วงวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ แล้วก็ป้องกันเรื่องโควิด -19 ด้วย แล้วก็ ที่วัดแขกนะคะ ท่านก็ป้องกันดี มีเพชรชิล มีพนักงาน มีพี่ๆเขาดูแลกันปลอดภัยแน่นอน ถ้าใครอยากจะมาสักการะมาบูชาก็มาได้เลยนะคะ ส่วนตอนนี้อิ่มอกอิ่มใจมาก ตื่นเต้น <laughs> อิ่มอกอิ่มใจจริงๆ คือเมื่อกี้เนี่ยปกตินี่คือน้ำหอมอะเรามาถวายน้ำหอมเคยถวายน้ำหอมอะครั้งหนึ่งแต่ไม่ขอบอกชื่อว่าแบรนด์อะไรนะคะ เราก็ไปซื้อแบรนด์ตามปกตินั่นแหละ แต่พอถวายเสร็จก็กลายเป็นว่าของเขาจะให้ออกมาให้เราไปใช้เองนะคะ แต่ว่าน้ำหอมกลิ่นเทพตัวนี้นะคะ ของร้าน Tevapuja Tevapuja พอเอาไว้ข้างในคือเขาไว้ฉีดเลยเขาฉีดเลยเขาบอกว่าหอมมาก แล้วมันเป็นอะไรที่ปาฏิหาริย์กับเราอะซึ่งเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้คิดถูกจริงที่แบบวันนี้มาที่วัดแขกสีลมนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะไปจังหวัดฉะเชิงเทราไป อุทยานพระพิฆเนศแต่เนื่องจากโควิด -19 เราก็เลยต้องงดเดินทางออกต่างจังหวัดก็เลยอยู่ในภาคกรุงเทพแต่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ใครเข้ามาดูแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบายนะคะ ส่วนใครที่จะนัดมาเจอเที่ยวที่วัดแขกก็มาได้ตลอดเวลานะคะบ๊ายบาย